สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Sailor Max นะครับ แล้วตอนนี้เรามาอยู่กันที่วัดอรุณ จะบอกว่าวันนี้มาคนเดียวนะ วันนี้มาวันอาทิตย์ว่าจะมาไหว้พระแล้วก็หาอะไรกินแถวนี้นะแต่ยังไม่รู้ว่าจะกินอะไรเลย ไปเดี๋ยวเราเดินเข้าไปในวัดกันก่อนดีกว่า นี่ทุกคนแล้วตอนนี้คือกระแสชุดไทย fever มาก คือว่าตอนนี้ต่างชาติเวลาเขามา มาวัดอรุณใช่ไหม เขาก็จะมาแต่งตัวกันใส่ชุดไทยไง แล้วข้างๆนี่คือจะมีชุดไทยแบบขาย ไม่ได้ขายดิ ไว้ให้เช่าเนี่ยเต็มเลย แล้วบางร้านเขาจะมีแบบว่าบริการที่ถ่ายรูปด้วยนะ เช่าชุดพร้อมแบบตากล้องถ่ายรูปเลย อยู่ข้างหลังตรงนี้ทุกคน ถ้าใครมาแล้วแบบว่าอยากจะแต่งชุดไทยแบบว่าเป็นพี่หมื่นหรือเป็นแม่นางการะเกดอะไรเงี้ยก็ตามมาได้เลยนะ เดี๋ยวเราเข้ามาข้างในก่อน วันนี้มาช้ามากเลย สี่โมงแล้วอะเข้ามาเนี่ย ไปะเราเข้าไปข้างในกันก่อน คือไม่ได้มานานแล้วนะ ตั้งแต่ที่หลังจากโควิดเนี่ย แล้วนี่ก็เพิ่งมาอีกครั้งหนึ่ง จะบอกว่าตอนนี้คือเปลี่ยนไปเยอะเลย แล้วก็ที่สำคัญคือว่าต่างชาติอะเวลาเขามาเมืองไทยเนี่ย เขาจะแต่งชุดไทยกันเต็มเลยนะ มันกลายเป็นว่าเหมือนแบบ เป็นจุดไฮไลท์อีกอย่างหนึ่งแล้วอะคนที่มาเที่ยวเนี่ย ก็จะแบบว่าใส่ชุดไทยมาอะไรอย่างเงี้ยนะ เออมันก็น่ารักดีนะ อารมณ์เหมือนแบบว่าเวลาเราไปญี่ปุ่นเงี้ยเราก็จะแต่งกิโมโนกิโยตะใช่ไหม แต่มาเมืองไทยก็ใส่ชุดไทยนะ น่ารักดีอะอยากใส่บ้างเลย แต่วันนี้มาคนเดียวไม่มีคนถ่ายรูปให้ ทุกคนและที่ทุกคนเห็นนะครับ อันนี้คือพระปรางของวัดอรุณนะครับ แล้วที่เห็นเนี่ยเขาเรียกกันว่าพระปรางทรงเอ่อฝักข้าวโพดนะครับ แล้วการสร้างเนี่ยเขาไม่เขาไม่แน่ใจว่าสร้างช่วงไหน แต่คาดกันว่าสร้างช่วงกรุงศรีอยุธยานะครับ แล้วก็ที่เห็นนี่ก็คือไม่ใช่ปางปัจจุบัน มีการบูรณะใหญ่มากทุกคน คือจริงๆมาตั้งแต่เล็กยันโตเนี่ย ก็ยังทึ่งกับความสวยของวัดอรุณอยู่เลย ป่าเราเดินเล่นรอบๆดีกว่า นักท่องเที่ยวแบบว่าอุ่นหนาฝาคั่งมาก แล้วเดี๋ยวพักว่าจะเข้าไปไหว้ ไม่ใช่สิ เขาเรียกว่าอะไร ไปลอด ลอด อ่า แท่นที่นอนอ่ะของพระเจ้าตาก เขาบอกว่าถ้าลอดแล้วเหมือนจะแบบว่าเป็นการสะเดาะเคราะห์ไปในตัวด้วยนะทุกคน เอาจริงใครมานี่คือต้องแต่งชุดไทยมาแล้วนะ เดี๋ยวรอบหน้ามามักจะแต่งชุดไทยมาดีกว่า รอบนี้มาคือแบบว่ามา มาแกล้งๆมาเล่นๆ
A few moments later.
ทุกคน เศร้าเลย แม็กไปลอดโบสถ์อ่าไม่ใช่โบสถ์ลอดเตียงพระเจ้าตากไม่ทัน เขาปิดห้าโมง เราก็ไม่รู้นะ ไม่เป็นไรเดี๋ยวครั้งหน้ามาใหม่ ครั้งนี้ก็เดินเล่นแถวริมน้ำนี่ก่อนเนาะ แล้วก็หาอะไรกินดีกว่า คือตอนนี้นึกไม่ออกเลย ใครมีร้านอะไรที่แบบแนะนำแนะนำหน่อยนะ เดี๋ยวครั้งหน้ามาจะได้แบบมากิน
One hour later.
โอเคครับทุกคน ตอนนี้ก็ จะหกโมงแล้วนะจบคลิปเท่านี้ดีกว่านะครับทุกคนนี่ ตอนนี้ก็เขาก็เริ่มเปิดไฟกันแล้ว กลับบ้านกันดีกว่า เดี๋ยวจะไปหาอะไรกินแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กด อ่ากดไลค์กด subscribe กดแชร์กันด้วยนะครับ ไม่ได้อัดคลิปนานพูดแล้วกระตุกตะกุกตะกักมากเลย โอเคบ๊ายบายแล้ว แล้วก็รอบหน้าจะไปเที่ยวไหนก็ติดตามกันด้วยนะครับทุกคน วันนี้ก็ไปก่อนแล้ว บาย